เรื่องความรักนี่มันห้ามกันไม่ได้จริงๆเลยนะคะ อย่างเรื่องของโคลิเน่ สาวผิวขาวชาวตะวันตกที่ เธอทั้งสวยทั้งเพียบพร้อม แต่ไปตกหลุมรัก ชาวชาวมาไซที่เป็นชาวชนเผ่าที่อยู่ในประเทศเคนยา ซึ่งวัฒนธรรมต่างกันอย่างสุดขั้วนะคะ
โคลินเน่เป็นชาวเยอรมันที่อาศัยอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เธอมีธุรกิจ ให้เช่าชุดเจ้าสาวมือสอง ซึ่งกิจการของเธอเนี่ยกำลังไปได้สวยเลย เรียกว่าเธอเป็นผู้หญิงแกร่งและเก่งมากๆคนหนึ่งทีเดียว ธุรกิจของเธอทำธุรกิจของเธอเองด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอจนธุรกิจขยับขยายเปิดเป็นสาขาที่สอง แต่ในระหว่างนั้นที่เธอกำลังทำ ร้านเช่าชุดมือสองของเธอเนี่ย เธอก็มีความจำเป็นแหละที่ต้องแบบพึ่งพาผู้ชายบ้างในเรื่องของการที่แบบว่าจัดการเรื่องของการตกแต่งร้านเรื่องของการปรับปรุงร้าน ซึ่งผู้ชายที่จะมาช่วยเธอก็คือ มาโค มาโคก็เป็นเพื่อนๆในกลุ่มนี่แหละ แล้วก็เป็นผู้ชายที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าแบบชอบเธออะ อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเธอ แต่ว่าโคลิเน่ก็ไม่เคยที่จะ ไม่เคยที่จะ เรียกว่า ก็ยังไม่ตัดสินใจอะนะ แต่เพื่อนๆในกลุ่มก็เชียร์กันว่า คู่นี้เหมาะสมกันที่สุดแล้วล่ะ แล้วมาโคก็ก็ ก็เฝ้า เฝ้ารอ เฝ้ารอการตกลงปรงใจของโคลิเน่มาตลอด ก็สุดท้ายทั้งคู่ก็ตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกัน เมื่อถึงเวลาที่แบบ อ่ะ เดี๋ยวจะแต่งงานกันแล้วล่ะ ก็เป็น ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าอยากจะใช้ชีวิตโสดให้คุ้มค่าอะไรประมาณนั้นล่ะมั้งคะของฝรั่ง ก็ชวนกันไปเที่ยว ไปเที่ยวที่ประเทศเคนยา พอ ลงจากเครื่องบินเท้าแตะพื้นที่ประเทศเคนยา โอ้โห ความรู้สึกของ ของโคลิเน่นี่แบบว่าโห เหมือนได้กลับบ้านเกิด เหมือนได้กลับบ้านเก่า เหมือนนี่คือบ้านของฉันน่ะ ฉันชอบที่นี่ ฉันต้องอยู่ที่นี่ให้ได้ นี่คือแบบความรู้สึกของโคลิเน่ แต่ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกของมาโคนี่คือแบบตรงกันข้ามแบบประเทศอะไรวะ แบบโอ้โคตรร้อน ร้อน ร้อนมาก ทั้งร้อนทั้งเหม็น แบบมัน มันไม่ได้อะ มันไม่ได้เลยสำหรับมาโคนะคะ ทีนี้ทั้งสองก็ต้องเดินทางจากสนามบินไปที่พักที่เกาะแห่งหนึ่งบนประเทศเคนยา ก็ต้องนั่งเรือข้ามฟากเป็นลักษณะเหมือนเรือเฟอร์รี่ ก็นั่งไป โอ้ขึ้นเรือปุ๊บ แน่นแออัดไปด้วยชาวแอฟริกันชาวเคนเคนยาแล้วก็ในจำนวนหนึ่งก็เป็นชาวเผ่ามาไซนี่แหละ ชาวเผ่ามาไซนะคะเขาก็ยังอนุรักษ์เรื่องของการแต่งตัวแต่งแต่งกายแบบพื้นเมืองของเขาบน ศีรษะผมของเขาเนี่ยก็จะแบบถูกเคลือบด้วยดินสีแดง แล้วก็บนหน้าตาของเขาก็มีการเขียนวาดหน้าตาตามความเชื่อของเขานุ่งผ้าขาวม้า มีดาบมีหอกประจำกายคู่กายของเขาก็ถือไว้นะคะแล้วก็มีลูกปงลูกปัดอะไรร้อยอยู่บนผม โคลิเน่ก็แบบโหมองมองให้ความสนใจมากเลยในขณะที่แบบมาโคมีความระมัดระวังระแวงว่าแบบเฮ้ยอย่าไปมองเขามากสิเดี๋ยวก็เป็นเป้าสายตาหรอกนะแบบไม่เห็นหรอว่าเนี่ยทั้งเรือทั้งลำเนี่ยมีแค่เราสองคนนะที่เป็นชาวตะวันตกผิวขาวที่เหลือก็เป็นชนพื้นเมืองแล้วก็ชาวเผ่าเดี๋ยวอาจจะแบบเจอมิจฉาชีพหรือเจอคนที่แบบคิดไม่ดีกับเราได้นะโอ้แต่โคลิเน่แบบ หันไปปุ๊บ หลังจากที่แบบมองแล้วก็สะดุดตากับ ชาวเผ่า มาไซคนนึง แล้วแบบโหผู้ชายคนนี้ทำไมหล่อจังหล่ออย่างกับแบบเทพบุตรส่งมาเกิดหน้าอย่างกับแบบรูปวาดของเทพเจ้าวาดให้อะไรประมาณนี้นะในความรู้สึกของโคลิเน่แบบตอนนั้นหูอื้อแล้วไม่ได้ยินอะไรที่แบบมาโคเตือนเลยก็ได้แต่จ้องผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นก็จ้องกลับนะเขารู้นะว่าแบบมาอ่าโคลิเน่เนี่ยมองมาที่เขาเขาก็เขาก็มองกลับมาแล้วก็แบบยิ้มให้ โห โคลิเน่เรียกว่าตกหลุมรักทันที นี่มาโคก็แบบเริ่มรู้สึกแบบโอ้ยโคลิเน่สตงสติไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลยก็พยายามที่แบบเออดึงสติโคลิเน่ตลอดเลยจนถึงจนถึงบนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่แบบเรือมาจอดนะคะ ทีเนี้ยด้วยความที่แบบมาถึงมืด ไม่คุ้นทางก็แบบอ่ะแล้วจะไปยังไงต่อต้องต่อรถเหรอต้องต่อรถสองแถวใช่ไหมรถกระป๋อรถตุ๊กตุ๊กต่อไปที่แบบที่พักปรากฏว่าไม่รู้ว่าต้องไปขึ้นรถตรงไหนก็หลงทางระหว่างที่หลงทางผู้ชายคนที่โคลิเน่จ้องมองเขาอะชาวเผ่ามาไซคนนั้นก็แบบเออสังเกตสังกามาตลอดก็เดินเข้ามาหาแล้วก็ถามก็แบบพยายามที่จะแบบว่า อ่าพูดคุยแต่ด้วยความที่แบบเขาก็เขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะได้แล้วก็โคลิเน่นี่เป็นชาวเยอรมันนะคะโคลิเน่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหมือนกันก็มีแต่มาโคที่พอจะพูดภาษาอังกฤษได้ก็สื่อสารกันก็จนแบบเข้าใจกันว่าเออเดี๋ยวผู้ชายชาวเผ่าคนนั้นน่ะก็จะพาไปขึ้นรถนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งจะจะให้รถเนี่ยไปส่งที่โรงแรม ผู้ชายคนนั้นนะคะที่เป็นชาวเผ่ามาไซเขาชื่อว่าลาเกนติก้า ลาเกนติก้าก็อาสาว่าไปเดี๋ยวฉันจะพาขึ้นรถตุ๊กๆตรงเนี้ยเพื่อที่จะไปยังโรงแรมที่พักของพวกคุณแล้วกัน มาโคไม่ค่อยจะไว้ใจเท่าไหร่หรอกแต่โคลิเน่นี่แบบโหพอรู้แบบนั้นรีบเลยรีบขึ้นแบบขึ้นรถตามไปเลยนะคะก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆนั่งข้างๆกับมาโคเอ่อนั่งข้างๆกับลาเกนติก้านี่แหละ พอไปถึงโรงแรมก็โอเคแยกย้ายกันแล้วก็แบบขอบคุณขอบคุณอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ระหว่างที่แบบไปพัก ที่โรงแรมแล้วก็แบบออกเที่ยวออกออกเที่ยวแบบในบริเวณใกล้เคียง โคลิเน่ที่แบบมองหาตลอดอะตื่นเช้ามาไปอาบแดดริมทะเลของเคนยาหน้าโรงแรมก็แบบเฮ้ยพยายามจะมองหาตลอดเพราะว่าอ่าโคลิเน่ก็รู้พอจะรู้ว่าลาเกนติก้าที่เป็นชาวเผ่ามาไซเนี่ยเขาออกจากในป่ามาเพื่อที่จะทำการแสดงโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวคือเมื่อก่อนเนี่ยชาวเผ่าเขาก็ไม่ต้องใช้สตุ้งสตังอะไรมากมายหรอกแต่พอในปัจจุบันยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เขาก็จำเป็นจะต้องใช้เงินนะคะเขาก็ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ออกมาจาก ชาวอ่าออกมาจากในป่าเพื่อที่จะแบบว่ามาแสดงโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวแลกเงิน ลาเกนติก้าก็เป็นหนึ่งในนั้นทีนี้ โคลิเน่ก็แบบพยายามจะมองหา มาโคก็แบบงุนงิดอะงุนงิดตลอดเวลาเลยนี่แบบมาเที่ยวแบบคล้ายๆฮันนีมูนอะซ้อมซ้อมฮันนีมูนแต่ปรากฏว่า โคลิเน่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกับมาโคเลยพยายามจะมองหาลาเกนติก้าตลอดเลย ทีนี้ในคืนหนึ่งก็เจอได้เจอกันนะคะที่ที่ผับแห่งหนึ่งแถวแถวโรงแรมเนี่ย โหมาโคก็แบบ เห็นแล้วก็หงุดหงิดเลยส่วน โคลิเน่ไม่ต้องพูดถึงพยายามที่จะแบบเอ่อพูดจากับมาโคในเชิงที่แบบเอ้ยเราต้องขอบคุณเขานะเขาช่วยเราเนี่ยเราต้องเลี้ยงเบียร์เลี้ยงเหล้าเขาหรือเปล่าอ่ะลาเกนติก้าก็เดินเข้ามาคุยก็เลี้ยงเบียร์ก็ดื่มกันอะไรประมาณนี้มาโคก็เริ่มเห็นความผิดปกติของของโคลิเน่แล้วแหละแต่ว่าก็ก็พูดอะไรมากไม่ได้นะคะด้วยความที่แบบว่าเอ่อ โคลิเน่เนี่ยเขามีความเป็น ผู้หญิงที่แบบมั่นใจในตัวเองสูงมีความแบบเขาเก่งเขาถือว่าเขาเป็นผู้หญิงเก่งคนนึงนะเขาไม่เขาก็มีความความคิดของเขาถึงแม้ว่าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องแต่งงานกันนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าจะห้ามเขาได้ทุกเรื่องมาโคก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็กลับไปนอนปล่อยให้โคลิเน่ก็แบบดื่มกินเบียร์เต้นรำกันกับลาเกนติก้าต่อไปนะคะ ก็เที่ยวกันอยู่แบบเนี้ยในระหว่างเที่ยวก็ ลามาโคก็แบบงุนงิดงุนงิดส่วน โคลิเน่ก็แบบมองหามาอ่ามองหาลาเกนติก้าตลอดเวลาส่วนลาเกนติก้าเนี่ยด้วยความที่แบบ เขาเป็นชาวเผ่าอ่ะเขาเป็นคนบ้านป่าที่แบบไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรหรอกแต่เขาก็ก็รู้นะว่าโคลิเน่สนใจเขาแต่เขาก็เขาก็ต้องแบบเที่ยวออกหากินอ่ะไป แสดงโชว์ไปอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็ทำให้ทั้งคู่ได้แบบ ก็ก็พลาดกันไม่ได้ไม่ได้อยู่กันจนแบบ วันที่ มาโคกับโคลิเน่เนี่ยถึงกำหนดที่แบบต้องเดินทางกลับละปรากฏว่าพอไปถึงสนามไปถึงสนามบิน โคลิเน่ก็แบบตัดสินใจในขณะนั้นเลยว่าแบบเฮ้ยฉันกลับไปกับคุณไม่ได้แล้วล่ะมาโคเพราะว่าฉันตกหลุมรักลาเกนติก้ามาโคก็แบบรู้รู้อยู่แก่ใจแล้วนั่นแหละแต่ตอนนั้นก็ยังไม่มั่นใจแต่ตอนนี้ก็มั่นใจละเพราะได้ยินจากปากของโคลิเน่ด้วยตัวเองแล้วก็ทำไงได้อะคะก็จำเป็นต้องก็เลิกกับ อ่าโคลิเน่ไปแล้วก็แบบเออผมก็ยังเป็นเพื่อนของคุณ ตลอดไปนะมีอะไรให้ช่วยก็ก็ต่อไปก็จะได้ช่วยเหลือกันก็ปรากฏว่าก็เลิกกัน มาโคก็เดินทางกลับเยอรมันคนเดียวส่วน โคลิเน่ก็แบบตามหาผู้ชายในฝันของเธอต่อซึ่งตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่รู้ไปแสดงโชว์อยู่ที่ไหน ก็ มามาฟังกันต่อไปในใน อี พี ต่อไปนะคะแบบเป็นอะไรที่แบบ เรื่องนี้มันยาวอ่ะยาวมากก็แบบมีความละเอียดมากมีถึงตอนที่แบบคอลิเน่ มีลูกนะคลอดลูกมีลูกกับลาเกนติก้าแล้วก็คลอดลูกแล้วสุดท้ายก็ต้องแบบ หอบลูกหนีกลับไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันแล้วก็แบบ ไปใช้ชีวิตแต่งงานไปอ่าไม่ใช่แต่งงานนะ ไปหาผู้ชายที่แบบ เขาก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่ดูแลเขาอะมันก็เป็นช่วงชีวิตที่แบบว่าเขาก็แบบพยายามมองหาความรักที่ดีให้กับเขาอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ส่วนลาเกนติก้าเนี่ยเขาก็แต่งงานมีลูกมีเมียคนใหม่นะไม่ไม่ได้แบบอยู่เป็นหนุ่มโสดรอรอโคลิเน่นะคะโอเคเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไป